กัดบ่จัก นี่พี่น้องนกเข้านกเข้า นกเข้าตาใหญ่เนาะ จังนั้นก็ปล่อยมันกึบกลับคืนสู่ธรรมชาติพี่น้องเนาะ นกเขานี่ตาใหญ่เลยเนาะตาย้านเลยเว้ยเห็นแล้วสยองขวัญเด้อโอ้ย เอ่อสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมายามแยงเนาะ ที่ใส่มื้อวานมื้อซืนนี้ก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิไปยามพี่น้อง สิมาหรือบ่มาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะอยู่สวนนี่คือเก่าพี่น้อง อยู่สวนคือเก่าโอ้หกนี่ทางไปก็ได้ ว้า แบบกะทันหันเลยเว้ย สิไปยามเนาะ อันนี้ก็สวนกาแฟพี่น้อง สวนแยงก็อยู่ลุ่มพุ่นแหละ สิไปยามแยง ถูกนกหรือบ่ นี่แหละ นี่ก็สวนกาแฟกาแฟกลางเนาะ จักเทื่อใดเด้ เป็นนก เป็นนกอันนั้นบ่จัก ถืออยู่บ่น้อ อยู่ลุ่มนี่แหละ ชีวิตบ้านนอกก็ประมาณประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อาศัย ตอนนี้กำลังย่างไปพี่น้อง วนไปวนมาหม้องเก่านี่แหละ มาเบิ่งแยง หลงทางเว้ย สวนมันกว้างหลาย โอ้ยชีวิต แดดก็แดดร้อนก็ร้อนพี่น้อง ทำไมคือเป็นอย่างนี้ นี่ก็ฮอดแยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ นี่ มาเบิ่งหมานอยู่บ่มื้อนี้นะ เป็นจั่งใดเด้มื้อนี้ โอ้ มาอยู่บ่เนาะนี่เนาะบ่เห็นว่าดำๆโพด เออได้ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ ได้ตัวหนึ่งเนาะ นี่ นกเขาเนาะพี่น้อง นี่ๆๆๆ นี่นกเขาพี่น้องได้ตัวหนึ่ง วันนี้ก็ แม่นบ่วะ นกเขารู้แล้วนี่นกเขาเนาะ วันนี้ก็ กุมารพิเศษเนาะแต่ละเทื่อก็บ่ได้เลยพี่น้อง มีมานมานมื้อนี้ ก็เลยได้เนาะก็สิแกะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จุดกล่องกล่องสิบ่เห็นปานใดเนาะ นี่ กัดบ่จัก นี่ พี่น้องนกเขานกเขา นกเขาตาใหญ่เนาะ นี่แหละพี่น้อง ไหลเสย มันนี่มันเป็นพิเศษเนาะโอ้ยหามันขี่ อืม นกเขาใหญ่เลย นี่ก็เนาะก็สิแกะแล้วพี่น้อง พี่น้องเนาะ พยายามแย่งมานี่ได้แต่ตัวเดียวนะพี่น้อง ได้แต่นกเขาตัวเดียวพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง นี่ ยังทันตายเนาะ ก็บ่ตายก็บ่ตายเสย เอาแนมหนากูเสยอีก แนมหนากูเสยเลยเอา นี่ก็ จะนั้นก็ปล่อยมันกึบกลับคืนสู่ธรรมชาติพี่น้องเนาะ นกเขานี่ตาใหญ่เลยเนาะตาหยานเลยเว้ยเห็นแล้วสยองขวัญเด้อโอ้ย พี่น้อง นี่ของแท้พี่น้อง ตัวใหญ่ตัวจริง ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ตอนนั้น พี่น้อง ไม่ได้ตายแล้วนี่ไม่ได้ตายแล้วนี่ นกเขานี่ นกเขาเนาะแม่นนกเขาเนาะ นี่เนาะ ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกส่ำนี้แหละ ตายยากเลยกุนกอันนี้ เมื่อวานนี่ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ สิเป็นผัวเมียมันนั่นแหละ นี่ก็ได้ตัวหนึ่ง มานๆพี่น้องมื้อนี้ เอาก็ไอ้ก็สิกลับแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็มีแต่ได้นกเขาตัวหนึ่งเนาะ สิได้ปิ้งกินตัวนี้แหละ ปิ้งกินนี่จักสิได้ปิ้งหรือบ่ปิ้งบ่รู้ บางเทื่อก็สิปล่อยเนาะ แล้วก็ ขอขอบใจท่านผู้ชม ที่รับเบิ่งเนาะ อยู่บ่ว่าอยู่ไสก็อย่าเนาะ ขอให้ สนับสนุนกันให้เด้อเนาะชีวิต อันนี้ก็จะได้ก็ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง ถ้าว่า คลิปนี้มีคนเบิ่งหลายเนาะ ประมาณอ่า หลายพอสมควรน่ะนะ ก็สิได้ปล่อยนกอันนี้คันบ่บ่หลายนี่ก็สิ สปิ้ง โอเค <laughs> ขอขอบใจเนาะที่รับชมเนาะพี่น้อง บ๊ายบายจะได้กะ ใครได้เบิ่งคลิปนี้จบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงพี่น้อง ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงาน เนาะ ขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ